สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anas Channel วันนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมากนะครับทุกคนก็คือพี่แฟลตมาส่งเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือเราสั่งนี่เลยก็คือเราสั่ง iPad มาจาก Lazada นะครับทุกคนนี่เลยก็คือร้าน Apple Store เองนะครับทุกคนก็คือเราเก็บเงินซื้อเองนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือ iPad เครื่องแรกในชีวิตนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะนะครับก็แบบตื่นเต้นมากอ๋อก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะให้เป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับโอเคก็คือพูดผิดเยอะมากก็คือเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปหายที่แล้วโอเคก็แบบจะพูดแบบผิดนิดนึงก็แบบตื่นเต้นนะครับทุกคนก็แบบตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวไปดูแกะกล่องกันเลยโอเคทุกคนเรามาแกะเลยก็คือแบบตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นมากเพราะนี่ก็คือ iPad เครื่องแรกในชีวิตแล้วก็ซื้อมาแบบแพงมากกำลังจะได้เห็นหน้า iPad ของเราแล้วมาให้แบบนี้มาด้วยนะครับแล้วก็นี่เลย iPad ของเราดีใจมากเลยแกะยากมากมีคนแบบแพ็คมันหนามากโอเคมาแกะต่อเฮ้ยทุกคนน้องจะเห็นน้องแล้วน้องไม่เป็นไรก็คือตื่นเต้นแต่ยากมากได้น้องมาแล้วนี่เลยทุกคนก็คือเราสั่งเป็น iPad Gen 9 64 GB Wi-Fi บวก Cellular สี Silver นะครับโอเคแล้วก็เรามาแกะกล่องด้านในกันต่อเลยก็แบบตื่นเต้นแกะไม่ถูกโอ้ยตื่นเต้นจังเลยทุกคนจะได้เห็นหน้าน้องแล้วลุ้นไปพร้อมกันพระเอกจะออกมาแล้ว 1 2 1 2 3ทุกคนสวยยังไม่เห็นสวยมากเลยทุกคนนี่เลยแบบก็ตั้งตรงนี้ไปก่อนตั้งก่อนจะดูคู่มือในกล่องอันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือที่ให้มาในกล่องนะก็คือเขาไม่อ่านกันหรอกนะทุกคนอ๋อก็จะมีเป็นอันนี้อันนี้แล้วก็ทั่วไปแหละครับแล้วก็จะมีเป็น อันนี้อ๋อก็คือ เครื่องวิทยุอ๋อ iPad ของเราคือเครื่องวิทยุเหรอคนไม่ใช่ iPad หรอกเหรอ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็จะมีที่จิ้มซิมนะครับเพราะว่าของผมสั่งแบบเป็นใส่ซิมได้ไม่มีสติ๊กเกอร์ Apple หรอต้องดูก่อน เฮ้ยทุกคนมีสติ๊กเกอร์ Apple ด้วย ดีใจมากเลยก็คือ นี่ก็คือตั้งตรงนี้ก่อนมาดูอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเป็นหัวชาร์จนะครับทุกคน20 วัตต์แบบ USB Type C เลย ตั้งตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จ โอเคค่อยแกะก่อนแล้วมาดูที่โอ้ยทุกคนโดนกล้องอีกแล้วมาดูที่ไอ <laughs> ตื่นเต้นพูดผิดเยอะไปเยอะมากโอเคเรามาแกะกล่องกันเลยทุกคน ตื่นเต้นนะ นี่ทุกคนสีสวยมาก ทุกคนสีแบบ สีน้องก็คือสวยมากโอเคเรามาเปิดเครื่องกัน เช็ครอยก่อนว่ามีรอยอะไรไหมก็คือไม่มีนะโอเคบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเปิดเครื่องกันเลย ทุกคนโลโก้ Apple ขึ้นมาแล้วแบบ ทุกคนดีใจมากเลย ทุกคนแบบฉันดีใจมากเลย ตอนนี้ก็รอน้องเปิดเครื่องก่อน รอน้องเปิดเครื่องก่อนทุกคนเฮ้ยทุกคนมันขึ้น hello hello อ่านอะไรไม่รู้คืออ่านไม่ออกนะอันนี้ก็คืออ่านไม่ออกนะ อันนี้คืออ่านไม่ออกแล้วก็มันจะมีภาษาไทยไหมน่าจะมีหรอกเอ้ยใช่ใช่น่ามีครับว่าแกะกล่อง iPhone 8 วันนั้นก็คือมีภาษาไทยให้ด้วยอันนี้ก็คือโฮลา บองชูใช่ไหมใช่บองจูบองจู สวัสดีทุกคนแบบสวยมากสวัสดี อ๋อโอเค นี่ทุกคนสวัสดี โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็คือกล้องดับเพราะว่าอุณหภูมิร้อนเกินไปก็มาตั้งค่า ภาษาขั้นตอนเลย ภาษาไทย ภูมิภาคไทยสิเราอยู่ประเทศไทย อากาศร้อนมากก็คือโทรศัพท์ขึ้นแบบร้อนมากเริ่มต้นใช้งานด้วยตัวเอง อ๋อเราก็จะใส่ซิมนะครับโอเค จะใส่ซิม ที่จิ้มซิม ทุกคนมันไม่ออกมันทำอ๋อออกแล้ว โอ้ยทุกคนกระเด็นเลยตกใจมาก โอเคเมื่อกี้มันกระเด็นนะ ใส่ยังไง อ๋อใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้ ถูกต้อง แล้วก็ ใส่ ให้ทุกคน ไม่รู้ ตื่นเต้น มันเลย ทุกคนตื่นเต้นมันใส่ไม่ถูก ตอนนี้ก็คือ รอซิมขึ้น รอซิมขึ้นแป๊บหนึ่งกำลังค้นหาแล้ว โอ้ย นี่เลย น้องขึ้น อ๋อโอเค ใช้การเชื่อมต่อผ่าน cellular อันนี้ก็คือเน็ตขึ้นแล้วนะ เห็นไหมโอเคก็คือเน็ตขึ้นแล้ว อาจจะใช้เวลาไม่กี่นาทีเพื่อเปิด iPad ของคุณ โอ้ทุกคนมันปิดเลยจ้ะทำไงได้ ต้องทำใหม่ โอเค เอาไม่เป็นไร ไม่ใช่ปิดนะ โอเค รอก่อน รอต่อไปจ้า ทุกคนมาแล้ว ขอความข้อมูลเป็นส่วนตัวดำเนินการต่อ Touch ID ดำเนินการต่อจะตั้งเลยเผื่อ Touch ID พังนะครับทุกคน โอเค ปกติ Touch ID ปกตินะครับ แล้วก็จะสแกนต่อไป เพื่อตั้งค่า Touch ID โอเค เสร็จแล้ว มันจะให้เราตั้งรหัสเราจะตั้งเป็นแค่4หลัก ก็ขอ ต่อไปดูแล้ว เราก็ตั้งแบบง่ายๆ แบบที่เราจำได้นะครับ โอ้ยทุกคน รอสักครู่เขาบอกฮีโร่นี่แบบ iPad เครื่องแรกแบบทุกคนตื่นเต้นมาก แล้วก็อุ้ยสี silver สวยมาก ไม่ถ่ายโอนข้อมูล Apple ID เราขอใส่ Apple ID ก่อนนะครับ ขอใส่ Apple ID ก่อนโอเคทุกคนเรายังไม่อยากตั้งค่า Apple ID เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับ ทุกคนกดตัดไปไปแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรตั้งค่าไปเลย รอก่อน รอก่อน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  เราจะตั้งค่าภายหลัง ไม่ใช้ Apple ID ค่อยตั้งค่าภายหลังโอเคอ๋อมันทำแบบนี้ เราใช้ Apple ID ทีหลังนะครับทุกคน ยอมรับ อัปเดต iPad อยู่เสมอดำเนินการต่อ อันนี้คือเราจะปิดนะ Siri ก็คือค่อยตั้งค่าเวลาหน้าจอก็เปิดไปเลยวิเคราะห์ไม่แชร์ ก็จะให้เลือกมืดเลือกแบบสว่างเพราะว่าเราชอบสีขาว ทุกคนมาแล้วแบบ ทุกคนมันคือใหญ่มาก โอเคครับคนเมื่อกี้ก็คือเป็นอีกแล้ว กล้องก็คือเป็นอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรวันนี้ก็ ไปดูต่อจบคลิปกันเลย ก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็คือกล้องแบบมีปัญหาเยอะมากเพราะว่าตัวก็คือมันร้อนใช่ไหมแล้วก็มันก็ดับไปเลย ก็แบบวันนี้ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับทุกคนใครที่กำลังเก็บตังค์ซื้อ iPad อยู่ก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ iPad ชาร์จแบตอยู่เพราะว่าเมื่อกี้โทรศัพท์มันร้อนมันเป็นอะไรไม่รู้ ก็คือไปชาร์จแบต iPad ก่อนเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายก่อนที่จะไปก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย